อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมครับ kaling นะครับหลายคนเข้ามารับชมคลิปย้อนหลังเพื่อจะมาดูการจัดอันดับกลางรับนะครับย้ำว่านี่เป็นการจัดอันดับกลางรับสไตล์ Destroy อังและก็ Anchor Man 2 playstyle เท่านั้นนะครับแล้วก็เป็น playstyle นักเตะจะเป็น2 booster เท่านั้นนะครับไม่รวมตัว boost เดียวนะและไม่รวมกลางรับสไตล์อื่นไม่เอา Orchestrator ไม่เอา box to box นะครับไม่งั้นคลิปนี้มันจะยาวมากๆนะก็เลยคัดมาได้ประมาณนี้ไม่รู้ว่าขาดเหลือตัวอะไรนะถ้าตามจริงควรรอก็คือควรรอมาเกเล่2 booster เข้าก่อนแต่อันนี้เราจะมาจัดอันดับก่อนนะย้ำไว้ก่อนนะว่าเป็นการจัดอันดับแบบมีความคิดเห็นผมด้วยและก็รวมกับความคิดเห็นคนดูด้วยนะครับตอนนี้คนดูประมาณ200ท่านนะครับในไลฟ์สด TikTok นะครับใครที่มาดูคลิปย้อนหลังในบ้านแดงก็ฝากกดไลค์ฝากกดใจฝากกดแชร์คอมเมนต์มาได้นะครับว่ารอบต่อไปอยากให้จัดอันดับตำแหน่งไหนสไตล์อะไรคอมเมนต์มาเดี๋ยวเราจัดอันดับให้ครับ มาที่ตัวแรกตัวไหนก่อนเลยคอมเมนต์มาคนดูคอมเมนต์มานะครับกลางรับ Destroy แล้วก็ Anchor Man นะครับ2 playstyle นี้นะส่วนใหญ่มันจะเยอะเป็นทางด้าน Destroy กับอังแต่สูสีนะ ไรกาดก่อนเลยเหรอกัดจังโอ้โหเปิดหัวมาเปิดแรงเลยเหรอ เบลเบเด้เลยเอางี้ดีกว่าวันนี้มันเพิ่งมีแพ็คเข้ามาเป็นกลางรับตัวแรกเลยแล้วกันของ Liverpool ครับวาตารุเอนโดครับของ Liverpool เพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆครับเป็นกลางรับที่มีส่วนสูง178นะครับนะน้ำหนัก75อายุ31ครับจุดเด่นของเจ้าตัวคือมีค่าพลังเกมรับที่สวยงามมากนะครับการแย่งบอลความดุดันถือว่าแจ่มครับความเร็วอาจจะไม่เร็วปี๊ด speed ต้นอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับความแข็งแกร่งพอมีนะครับ balance พอได้จ่ายบอลพอโอเคนะครับตันอยู่ที่ประมาณ102นะต้นๆนะครับเพื่อนๆคิดว่าประมาณไหนหลายคนยังไม่ได้เก็บหรือว่าไม่ได้จัดตัวนี้นะอาจจะแสดงความเห็นตามค่าพลังนะส่วนตัวนะครับผมว่าเขาถ้าเทียบกับตัว Destroy ตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นเอ็ดการ์ดาวิดหรือว่ากัจจังนะครับส่วนตัวผมว่าระดับเอนโดนะครับผมให้อยู่ที่ประมาณ A ต้นๆนะครับหรือว่า B นะ A นะครับประมาณนี้นะครับคอมเมนต์มา A หรือ B ดีเอนโดกลางรับ Destroy ของ Liverpool ครับคอมเมนต์หน่อยนะครับ คอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์หน่อย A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  ส่วนใหญ่เป็น A นะคอมเมนต์ส่วนใหญ่เป็น A นะครับมี C หลงมาแต่ไม่มี C นะมันคงไม่ได้แย่ขนาด C ขนาดนั้นนะครับ A A โอเค เอนโดตัวแรกนะครับมาที่ A นะครับทางด้านวาตารุเอนโดนะครับเจ้าตัวนี้ป่ะ เอนโด ถือว่าดีไหมหรือว่าเลื่อนถ้าใครมีความคิดเห็นแตกต่างคอมเมนต์มาได้นะคอมเมนต์มาได้นะครับ นี่ A นะส่วนใหญ่เป็น A นะครับ โหต่อไปวีล่าจะเอาคลิปจบเลยใช่ไหมว่าวีล่ามาต่อไปเป็นทางด้านโชว์ไทม์เหมือนกันดีกว่าเคลียร์โชว์ไทม์ให้จบไป ต่อไปเป็นทางด้านบราวเบเด้ครับเป็นทางด้านบราวเบเด้ที่มากับ skill พิเศษอย่างทางด้าน skill พิเศษมันไอขายาวใช่ปะไอจิ้มบอลขายาวอ่ะนะครับ Destroyer ครับบาเบเด้ตัวนี้ประมาณไหนครับเพื่อนๆ ประมาณไหนส่วนตัวผมอะถ้าเรื่องเกมรับนะของบาเบเด้อาจจะไม่ได้เด่นเหมือนตัวอื่นนะครับของเจ้าตัวจะเด่นไปทางด้านพวก kicking power stamina การจ่ายบอลพาสบอลนะครับมีความคล่องตัวด้วยนะตามจริงอะ ถ้าตามจริงถ้าค่าพลังประมาณนี้เจ้าตัวควรมาใน playstyle อย่าง box to box นะตามจริงนะครับแข็งแกร่งอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งจ๋านะครับเกมรับยังไม่มีสีฟ้าเลยนะครับ นอกจากจะไปดันค่าพลังเกมที่อื่นมาใส่ให้เนาะสำหรับบาเบเด้นะครับ ส่วนตัวผมให้ประมาณ B นะเพื่อนๆคิดยังไงคอมเมนต์มาหน่อย S S โอ้โหไอเด็กมาดริดปะเนี่ย S S เนี่ยโอ้โห เอาโหบาเบเด้ S วีเอล่าไรกาดไม่ใช่ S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  เลยเหรอน้องโอ้โหบาเบเด้ S โอ้โห S เลยเหรอ B B เออ B เยอะ S วยเออ S วยจริง S บวกครับเชียร์มาดริดหยอกหยอก A บวกเลยเหรอเก่งก็เอนโดหรอพี่ว่าเอนโดเกมรับดีกว่านะ speed อะไรอย่างเงี้ยเอนโดสูสีนะครับแต่ความแข็งแกร่งเอนโดดีกว่านะครับแต่จ่ายบอลความคล่องตัวนี่บาเบเด้จะดีกว่านะครับ B B พอคิดเหมือนพี่เลยนะครับ B เยอะนะคอมเมนต์ B B เยอะนะ นะครับ A ครับไร้แชมป์เว้ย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 ไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวนะ <laughs> น้องนี่ไงก็แชมป์สโมสรโลกเนี่ย
พี่แกเร็ธ บาเล่ภาคนี้จะมาอีกไหมครับหรือรอภาคหน้าเลย
แกเรตเบลหรือเปล่าซิริมึงแกเรตบาเล่อะไรก่อนภาคนี้น่าจะไม่มีแล้วนะรอดูภาคหน้านะครับ แกเรตบาเล่โอ้โหซิริกูอ่านจะเสียเลย <laughs> น่าจะต้องเอาข้อความออกว่ะทุกคนตอมันเตือนนะน่าจะต้องเอาข้อความออกมันมีบางคนพิมพ์คำหยาบมานะครับ ตอมันมาเตือนพี่นะครับ น่าจะต้องเอาข้อความออกว่ะ มา ข้อความขอโทษนะครับอาจจะไม่ได้ขึ้นมานะมันตอมันเตือนนะครับบางคนพิมพ์นี่แหละครับพี่เลยไม่อยากให้สิริอ่านแบบบางคอมเมนต์นะครับพิมพ์มาแบบ นะมาตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปขอเป็นตัวอะไรดีเข้าสู่ Epic 2 boost แล้วนะ Showtime จบแล้ว2ตัวนะ Endo A แล้วก็ Valverde B นะครับผมนะตัวต่อไปตัวอะไรดี เอสกาไรกาดโอ้ไรกาดเลยเหรอรีบจัง นะครับเกบิโตกัสจังโอ้ยกัสมาเยอะ บูสเกตเอสกา มาที่เอสกานะครับ เอสกาเราบิดแล้วกันมาเอสกานี้ควรอยู่ประมาณไหนครับเพื่อนๆคอมเมนต์มาหน่อยผมมีในใจแล้วนะ เอสกานะครับในตำแหน่งที่เจ้าตัวมาจะมาในตำแหน่ง CM นะแต่ตามจริงหลายคนก็จะอัพไปยืน DM ด้วยยืน CM ด้วยนะครับจุดเด่นของเอสกาคือความเร็วนะความขยันของเจ้าตัวนะใครที่เล่นตั้งแต่ล่างบูทเดียวไปน่าจะพอสัมผัสได้นะครับเป็นกลางรับตัวหนึ่งที่แจ่มมากๆนะครับอัพไส้ในนี่ค่าพลังสวยมากนะ speed ต้น speed ปลายนะครับความแข็งแกร่งพอมีนะครับ เกมรับอาจจะแบบก็ดีอะสำหรับผมนะครับขยันด้วยแล้วก็ยืนถูกที่ถูกเวลานะเวลาเล่นนะตอนรีวิวก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆแต่ข้อเสียของเจ้าตัวคือรูปร่างลักษณะของเอ็ดการ์ครับจะสูงแค่168นะครับน้ำหนัก69อายุ31นะครับร่างนี้อยู่สโมสรบาซ่าด้วยนะส่วนตัวผมให้อยู่ประมาณ A ใครมีความคิดเห็นเหมือนผม คอมเมนต์มา A บวกไหม A บวกไหมเอาผมคิดว่า A บวกนะประมาณ A บวก นะครับ นะผมยังรู้สึกว่ามันมีตัวอื่นดีกว่าอยู่ในระดับอื่นดีกว่าอยู่นะสำหรับเอ็ดการ์มันขาดเรื่องความแบบพวกส่วนสูงนะที่ขาดไปแต่การยืนตำแหน่งในการไปยืนแบบดักบอลนะครับและร่างนี้พาร์ทบอลดีด้วยนะครับเป็นกลางรับที่คือมันมาตำแหน่ง CM มันเลยได้ค่าพลังพาร์ทมาเยอะนะครับก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ออกบอลได้ด้วยนะครับสำหรับเอ็ดการ์ดาวิดเนาะนะก็ไส้ใน104เลยนะถ้าอัพยืนประมาณ DM นะครับ skill นี่ถือว่าดีนะครับมี one touch มาด้วยนะครับ Fighting Spirit Track Back อะไรต่างๆนะครับ blocker แล้วก็ skill พิเศษอย่าง Fortress ด้วยนะครับสำหรับเอ็ดการ์ดาวิดนะครับ หลายคนให้ A นะหรือว่าเลื่อนมา A ดี A หรือ A บวกขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงเพื่อนๆที่มาดูคลิปย้อนหลังอาจจะไม่เห็นคอมเมนต์แล้วนะ A พอมีคนบอก A บวกมี2เสียงนะครับตอนนี้ A บวก A บวก โอเคครับเสียงเป็นเอกฉันท์มากครับเป็น A บวกนะครับสำหรับเอ็ดการ์ดาวิดครับ ไป ตัวต่อไปครับเป็นทางด้านกัจจังบ้างครับกัจจังก็จะเป็นกลางรับอีกตัวหนึ่งนะครับที่รูปร่างอาจจะไม่ได้สูงใหญ่มากแต่ก็สูงกว่าทางด้านเอสกานะครับตัวนี้ประมาณไหนครับสำหรับกัจจังครับ เป็นกลางรับตัวหนึ่งที่หลายคนใช้งานนะเจอบ่อยในแรงด้วยนะค่าพลังเกมรับดีมากพาร์ทบอลอาจจะไม่สู้ทางด้านเอ็ดการ์ดาวิดนะครับแต่เรื่องความเร็วความแข็งแกร่งผมว่าสูสีกันมากครับส่วนตัวผมชอบมากกว่าทางด้านเอ็ดการ์ดาวิดนะแข็งแกร่งด้วยรูปร่างดูดีขึ้นมาด้วยนะครับเกมรับดีความคล่องตัวอาจจะไม่ได้สู้แล้วก็การจ่ายบอลอาจจะไม่ได้สู้นะครับ ส่วนตัวผมมีในใจเหมือนกันนะครับอยากดูเพื่อนๆว่าคอมเมนต์มาประมาณไหน ส่วนตัวผมให้อยู่ที่ประมาณ A บวกถึง S นะครับสำหรับทางด้านกัจจังนะหรือว่ากัตตูโซนะครับนะกัตตูโซนะครับ S S S เยอะนะครับ A บวกก็มีมานะครับโอเค A บวกไม่ก็ S ครับ นะครับเจ้าตัวถ้าสูงขึ้นอีกนิดนึงถือว่าดีนะครับ มี skill พิเศษด้วยนะ Fortress ด้วยนะครับสำหรับกัจจังตัวนี้นะครับกัจจัง S S ครับผู้หู S S เยอะนะหลายคนบอก S S ตัวเดียวจัดอันดับอะไรครับเนี่ยจัดอันดับกลางรับสไตล์ Anchor Man แล้วก็ Destroy ครับ S S โอเคครับส่วนใหญ่เป็น S นะครับขอเลื่อนกัจจังไปที่ S นะครับโอ้โห เรียงลำดับตามกันขึ้นมาเลยนะมีแค่เอนโดกับเบลเบเด้ที่เราแบบตัดลงมานะครับ S S โอ้โห S S เลยเหรอกัจจัง ตึบตึบ มา ตัวต่อไปครับตัวไหนดีโอ้โหต่อไปมีแต่ตัวเดือดๆว่ะ ตัวต่อไปตัวไหนดีขอเป็นบาซ่าแล้วกันนะครับขอเป็นบาซ่าแล้วกัน นะครับตัวต่อไปขอเป็นทางด้าน มันชื่ออะไรเอ็ดมิลสันปะใช่ปะมันชื่อเอ็ดมิลสันปะนะ เอ็ดมิลสันนะครับตัวต่อไปกลางรับที่เข้ามาก่อนใครเลยนะครับสไตล์ Anchor Man นะตัวนี้จะแตกต่างจากตัวก่อนหน้านะตัวนั้นก็คือ Destroy หมดเลยนะครับ4ตัวก่อนหน้าตัวนี้จะเป็น Anchor Man นะจะแตกต่างกันก็คือ Anchor Man จะเป็นตัวยืนปักหลักรอเล่นเกมรับอย่างเดียวเลยนะสำหรับกลางรับ Destroy จะเป็นตัวเข้าหนักเข้าแน่นให้เรานะครับเข้าบอลรวดเร็วเพื่อจะไปแย่งบอลมาส่วนตัวให้ประมาณไหนครับเพื่อนๆคอมเมนต์มาหน่อยครับจุดเด่นของเจ้าตัวนะครับจะเป็นการออกบอลเนาะนะครับแล้วก็เกมรับอาจจะไม่ได้เยอะมากนะเรื่องความดุดันนะครับ speed พอมี speed อยู่ที่ประมาณ90 speed ต้นจะน้อยมากนะครับความแข็งแกร่งพอมีครับแต่ออกบอลสั้นบอลยาวถือว่าดีในระดับหนึ่งเลยนะสำหรับกองกลางตัวนี้นะครับ นะก็เป็นตัวหนึ่งแล้วกันที่ผมเคยใช้ในร่างบูทเดียวนะร่างนี้ก็เคยเหมือนจะรีวิวไปแล้วถามว่าดีไหมก็ดีในระดับหนึ่งแต่ถ้าเทียบกับตัว Anchor Man ตัวอื่นอาจจะไม่ได้เวอร์จ๋านะครับส่วนตัวผมก็มีในใจนะครับนะ ส่วนตัวผมให้อยู่ที่ประมาณ A บวกหรือ S นะส่วนตัวนะเพราะว่าผมไม่ชอบตรงที่ดุดันเขาไม่เยอะนะครับเวลาเข้าบอลอาจจะไม่ได้เข้าหนักจ๋าๆนะครับแต่การยืนตำแหน่งการยืนดักบอลถือว่าดีในระดับหนึ่งเลยนะสำหรับเอ็ดมิลสันตัวนี้นะ speed ต้นการออกตัวอาจจะไม่ได้ดีมากครับแต่จะมี speed ที่คอยวิ่งไล่ให้เราด้วยนะครับผมแข็งแกร่งอาจจะไม่ได้ดีเบอร์ส่วนสูงถือว่าดีครับมีส่วนสูงที่186นะน้ำหนัก75อายุ30นะครับร่างนี้ ส่วนตัวผมให้อยู่ที่ประมาณ A หรือ A บวกนะครับถึง S นะครับประมาณนี้คอมเมนต์มาเพื่อนๆคอมเมนต์มาผมจะเอาเสียงส่วนมากเป็นหลักนะครับ A บวก A A พี่ A ครับขอเหตุผลหน่อยขอเหตุผลหน่อยทำไมถึงอะไรยังไงเนาะขอเหตุผลเพื่อนๆด้วยนะครับ A บวกนะ A บวกเยอะนะขอเหตุผลด้วยครับ ขอ tier พร้อมเหตุผลครับ บาซ่าเริ่มต้นที่ A บวก B ครับผมไม่มีเอ้าเหตุผลอะไรวะเนี่ย ขอดีๆน้องๆ S S ครับ A ครับ A กับ A บวกนี่สูสีมากครับ มันระหว่างเลือกก่อนระหว่างเอ็ดการ์ดาวิดกับเอ็ดมิลสันเนี่ยเลือกตัวไหน ถ้าเลือกได้แค่ตัวเดียวในตำแหน่ง DM เลือกตัวเดียวได้ตำแหน่ง DM ระหว่างทางด้านเอ็ดมิลสันกับทางด้านเอ็ดการ์ดาวิดครับ เอสกาเอสกานะ เอสกาดาวิดดาวิดเอสกาเอสกาเอสกา เอสกา หูย หลายคนให้เป็น A ครับแล้วถ้า A เนี่ยหลังวาตารุเอนโดหรือว่าด้านหน้าวาตารุเอนโดครับ หลังหรือด้านหน้าครับ เอ็ดมิลสันอังเคอร์หายากใช่อังเคอร์หายากนะด้านหน้าครับแต่ส่วนตัวผมให้ A หลังเอสกานะส่วนตัวนะแต่ถ้าเพื่อนๆให้ A A A บวกหลังเอสกานะส่วนตัวนะครับ ประ นะครับด้านหน้าวาตารุเอนโดครับนี่โอเคประมาณนี้นะอันนี้ตามเพื่อนๆด้วยนะตามเพื่อนๆด้วยนะ ต่อไปครับขอเป็นทางด้าน เซกิโอบูสเกตของบาร์เซโลนาบ้างครับบูสเกตของบาร์ซ่า ประมาณ tier ไหนครับ เซกิโอบูสเกตครับ บูสเกตโอ้ S บวก S S ผมให้ tier ประมาณ S ถึง S บวกได้เลยนะเป็นตัวหนึ่งที่ออกบอลดีมากๆนะครับกลางรับตัวนี้นะเพราะว่ามากับ skill พิเศษอย่าง Visionary Pass นะข้อเสียของเจ้าตัวจะเป็นข้อเสียก็คือ speed นะที่ได้มาน้อยกว่าเพื่อนบ้านหน่อยนะครับ speed จะได้น้อยกว่าเพื่อนหน่อยนะ ส่วนตัวผมอาจจะยังไม่ให้ tier SS ขนาดนั้นผมรู้สึกว่ามันยังขาดความเร็วถ้ามันเร็วขึ้นขนาดนึงแต่ว่าเพื่อนๆให้ SS ว่ะ SS เยอะว่ะเราต้องเอาเสียงส่วนมากนะครับ B ครับเพราะ X ฮะ บูตเกตนี่หรอ บูตเกตมัน X ตรงไหนวะโอ้โห SS ว่ะหลายคนบอก SS ว่ะโอ้โห S บวกเลยหรอ S ตัวเดียวหรือว่า SS บวกครับ S ตัวเดียวหรือว่า SS บวก SS เลยหรอ บูสเกตว่ะโอ้โหบาซ่าครับ ขึ้นแท่นตัวแรกครับ SS บวกครับโอ้โห ขอเหตุผลหน่อยที่เพื่อนๆ รับดีครับแทงเป็นหลุดเฮ้ยสวยแจ๊บครับจ่ายบอลดีครับ เว้ยสวย โอ้โหอวยฮะผมว่า S ครับตัวเล็กไปหน่อยส่วนสูง189ครับน้ำหนัก76นะครับ23ความแข็งแกร่งน้อยนิดนึงนะครับตัวใหญ่นะครับน้ำหนักดีตัวสูงดีแต่ว่าความแข็งแกร่งแกน้อยนะแกผอมแห้งแรงน้อยนิดนึงนะส่วนตัวผมให้ประมาณ S นะสำหรับผมนะอาจจะยังไม่ได้แบบคือ S S เกือบ S S S เกือบ S บวกอะนะครับมันช้าจริงผมให้ประมาณ S อะผมสำหรับผมนะแต่ผมจะเอาเสียงคนดูเป็นเสียงส่วนหลักนะครับ เป็น Anchor Man ก็ดีด้วยอีกอย่างหนึ่งแต่ว่ามันก็ยังช้าเวลาแบบถ้าเทียบกับพวกวีล่ามันก็อาจจะยังไม่ได้ถึงขั้น S ขนาดนั้นนะ มันช้าแล้วมันไม่ได้แข็งมากนะครับแข็งแกร่งมัน80ต้นๆเองนะยังไม่ถึงขั้นสีฟ้าขนาดนั้นนะครับ ขอลำเอียงบาซ่าพี่เด็กบาซ่าเนี่ย เขาบอก SS กูลำเอียงตรงไหนกูบอกให้ดึงมาเป็น S บอกกูลำเอียงเพราะว่าบาซ่า ลำเอียงตรงไหนวะดึงมา S แทนที่จะ SS ระดับหนึ่งบอกลำเอียง S มันช้าครับจริงอ่ะเอาอีกรอบหนึ่ง S หรือ S บวกครับขอคอมเมนต์อีกทีคนดูเกือบ200คน S S คอมเมนต์ S ว่ะ S ว่ะ S S S เริ่มเยอะแล้วครับผม โอ้โห S มาเยอะครับโอเคครับระหว่าง บูสเกตกับ กัตชังหรือว่ากัตตูโซอันไหน เลือกตัวไหนดีระหว่างบูสเกตกับกัตจังถ้าเลือกได้ตัวเดียวในตำแหน่ง DM เลือกตัวไหนครับ บูสเกตโอ้โห บูสเกตด้านหน้าครับโอ้โหเรียบร้อยครับได้มาแล้วครับสำหรับกลางรับ นะครับระดับ tier S ครับต่อไป ตัวต่อไปเป็นของ ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ ทีมไร้ถ้วยเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับตัวนี้สไตล์ Anchor Man เกเบโตซิลวาครับจุดเด่นของเจ้าตัวคือเกมรับครับ speed ดีกว่าบูสเกตนะครับ เจ้าตัวไม่มี skill พิเศษใช่ไหมไม่มี skill พิเศษเนาะนะครับ บอลยาวไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับการไปกับบอลโอเคครับ speed ดีกว่าบูสเกตเล็กน้อยครับประมาณ tier ไหนดีส่วนตัวผมก็ให้ประมาณ S นะครับ ประมาณ S นะเพื่อนๆคิดว่าประมาณไหนคอมเมนต์มาขอเหตุผลหน่อย B พอไม่มี SS ครับ SS ของพี่ให้ประมาณ S ถึง S บวกอะสำหรับพี่นะ ตึบตึบตึบ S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  ส่วนใหญ่บอก S นะครับ S ควรอยู่หน้ากาจังหรือว่าด้านหลังกาจังหรือหน้าสุดแทนทางด้านบูสเกตเลย หน้าสุดไหมหรือยังไงดี หลังหลังหลังสุดหลังกัดหลังกัดหลังสุดหลังสุดหลังกัดหลังกัด หลังกัดหน้าสุดหน้าสุดหลังสูสีละหน้ากัดจัง หน้าสุด เอางี้ก่อนเราว่างให้เลือกก่อนระหว่างกัตตูโซกับเกเบโตซิวาเลือกได้ตัวหนึ่งยืน DMF นะครับเลือกตัวไหนเราจะเอาตัวนั้นขึ้นด้านหน้า เลือกตัวเดียว กัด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  กัดกัดโอ้โห กัดดูดีกว่าครับคอมเมนต์มา โอ้โหกัดเยอะมากครับโอ้โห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  มันจัดอันดับยากตรงนี้แหละตัวหนึ่งเป็นตัวเข้าปะทะตัวหนึ่งเป็นตัวรอยืนดักบอลครับก็เลยมันยากตรงนี้นะเนี่ยผมเลยไม่ค่อยเอาสไตล์อื่นมาแบบ สะสมปนเปรนะอันนี้ขนาดจัดอันนี้ยังลำบากใจเลยนะครับ มา ตัวต่อไปครับเป็นทางด้าน ไลกาดแล้วกันนะครับ ไลกาดแล้วกันมา ไลกาดควรอยู่ tier ไหนครับแฟงไลกาดสไตล์ Destroyer ร่างใหม่ล่าสัตว์ครับที่มากับ skill พิเศษอย่าง Visionary Pass เป็นกลางรับที่มีส่วนสูง 190 ครับน้ำหนัก 80 อายุ 28 speed ดีมีความแข็งแกร่งเกมรับมี โอ้ยแจ่มๆไปเลยครับ SS โอ้โหไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ไลกาดเป็นเสียงเอกฉันท์ขอแบบข้อดีของเจ้าตัวหน่อย ขอพิมพ์ข้อดีมาให้อ่านให้คนดูทางบ้านได้รู้หน่อยว่าอุ้ยทำไมถึงให้เป็นระดับ S ขอแบบข้อดีมาหน่อยนะครับ ข้อดีของเจ้าตัวมาหน่อย ไวส่งดี ดักบอลดีจัดเร็วด้วยโหด นะครับตัวใหญ่เข้าบอลดีแย่งโหม่งดี จ่ายดี จ่ายดีเข้าบอลดุจัด เข้าบอลเก่งวิ่งไวจ่ายบอลดีสูงยาวกลางอากาศได้ทุกอย่างยกเว้นสไตล์โอ้โห เจียใช่ถ้ามา Anchor Man น่าจะสวยกว่านี้ คุมง่ายวิ่งซ้อนกองหลังเร็วเว้ยสวยและข้อดีของเจ้าตัวที่หลายคนชอบนะครับคือสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งไม่ว่าจะเป็น CB DMF CMF นะครับสำหรับ ทางด้านไลกาคือส่วนสูงมันได้มันสามารถเอาไปยืนแบบ CB ได้ด้วยนะครับข้อดีของอีกอย่างหนึ่งนะครับ นะไม่อธิบายได้ไหมมันสุดจริงอ่ะ ตัวต่อไปครับ วิเอล่าครับ วิ ตัวนี้ครับควร tier ไหนครับเพื่อนๆ B โอ้โห โอ้โหโนหนึ่งโนหนึ่งโอ้โหไม่ต้องคิดอะไรมากนะ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะวีเอล่านะเอา วีเอล่าครับ B B ฮะ B หรอ <laughs> B หรอ เกินกรอบ <laughs> สูงขึ้นไปอีกหรอสูงขึ้นไปอีกขั้นเลยหรอ B โอ้โห น้อง ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว B B อะ ถ้ากูเอาไปไม่ B มึงเชื่อป่ะคนที่ดูจากทางบ้านหรือว่าดูคลิปย้อนหลังเขาด่ากูอะตอนเอา tier ไปลงอะ พี่เล่นวีเอล่ายังไงให้มันอยู่ B ครับพี่ ทะลุกราฟ <laughs> ดีโอ้โห ขอข้อดีของวีเอล่าหน่อยครับคอมเมนต์ขอข้อดีของวีเอล่าหน่อย พาทิกวีเอล่า นะครับ ขอข้อดีแย่งหม่งก็ไม่ได้จ่ายบอลก็ไม่ผ่านโอ้โห ไม่มีโอ้โห โนหนึ่งไม่มีอะไรสักอย่างโอ้โห เฮ้ยคอมเมนต์มึงปั่นเกินรอบต่อไปกูไม่มาจัดอันดับแล้วต่อไปไม่มาจัดแล้วอย่ามาร้องขอให้จัดนะ บั๊กสุดในเกมมึงพี่ว่าดีสุดแล้วนะครับสำหรับวีล่าทั้งความเร็วนะครับความแข็งแกร่งนะฮะ speed ดี นะครับเป็นตัวหนึ่งที่ดีจัดๆอ่ะเสียอย่างเดียวไม่มี skill พิเศษเหมือนเพื่อนคนอื่นเขาแค่นั้นเองนะครับสำหรับวีล่าถ้ามี skill พิเศษนะบอกเลยว่าแจ่มแมวแจวเรือกว่านี้นะครับ โอ้โห ไม่ดีเพราะว่าผมไม่ได้เปิด <laughs> โอ้โห ก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับการจัด tier กลางรับสไตล์ Anchor Man และก็ Destroy นะมีตำแหน่งไหนบ้างที่เพื่อนๆไม่สบายใจก็ลองคอมเมนต์มาหรือว่าคิดเห็นแตกต่างคอมเมนต์มาด้านล่างนะย้ำว่านี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวบวกกับความคิดเห็นในคอมเมนต์นะอาจจะไม่ได้เห็นคอมเมนต์นะในคลิปนี้เพราะว่าตอมันมาเตือนนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับการจัดอันดับนะครับสำหรับกลางรับสไตล์ Anchor Man และก็ Destroy 2 Booster นะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์นะครับอยากให้จัดอันดับนักเตะตำแหน่งไหนสไตล์อะไรคอมเมนต์กันมาสำหรับวันนี้ bye bye ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับฝากกดติดตามด้วยนะข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับเจอกันใหม่นะจ๊ะ bye bye ครับผม